ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับข่าว สาม ที วี อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้อาจจะแปลกไป เนื่องจาก คนอ่านข่าวเสียงเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ พอดีว่าช่วงนี้แอดมินอีกท่าน ยุ่งๆนะครับ พอดี เขาก็ได้ให้ผมมาช่วยในการอ่านข่าวให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังกันนะครับ สำหรับเรื่องบัตรสวัสดิการ การแจกเงินหรือเยียวยาอะไรต่างๆ ผมก็จะมารับหน้าที่อ่านตรงนี้ให้ได้รับฟังกันนะครับ ก็คงได้พบกับผมบ่อยมากขึ้น แต่แอดมินอีกท่านหนึ่งไม่ได้หายไปไหนนะครับ พอดีผมแค่มาช่วยเขาในการทำรายการอ่านข่าวแบบนี้เพิ่มขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ ก็หัวข่าววันนี้นะครับ ที่ผมจะมาอ่านให้ฟังก็คือ เตรียมจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาท ให้ผู้ถือบัตรคนจนวันเดียวเท่านั้นนะครับ ข่าวนี้ก็เมื่อลงเมื่อช่วงตอนบ่ายที่ผ่านมานะครับ สามโมงกว่าสำหรับวันที่สองนะครับ เนื้อข่าวก็จะมีประมาณว่านะครับ กรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท ให้ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับผม วันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ นางสาววิลาวัลย์ พญาน้อยนะครับ รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบผลการพิจารณาของกรรมการกลั่นกรองใช้จ่ายเงินกู้ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังนะครับช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐเลยนะครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผม ทั้งนี้นะครับ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ได้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้าน สิบจุดสิบสี่ ล้านคนนะครับผม โดยผู้มีสิทธิ์นะครับจะได้รับความช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับผม ก็คือเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคมนะครับผม รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สามพัน บาทต่อคนนะครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน หนึ่งล้านจุดสิบสี่ ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ และไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งยังเคยได้รับเงินช่วยเหลือโครงการใดๆนะครับผมของภาครัฐได้แก่นะครับผม โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับผม ดังนั้นนะครับกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-money นะครับผมในสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สามพัน บาทนะครับผม ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับผม ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการเท่านั้นนะครับสำหรับข่าวเตรียมเงินเยียวยาจ่ายเงิน สามพัน บาท ให้ผู้ถือบัตรคนจนนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือพร้อมจ่ายเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สามพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีคนที่ลืมบัตร เอ ที เอ็ม นะครับผมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรคนจนนะครับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับเข้าวันไหนรองโฆษกมีคำตอบให้แล้วนะครับวันนี้หลังกระทรวงการคลังนะครับเตรียมจ่ายรวดเดียว สี่ถึงกรกฎาคมนี้นะครับผมพร้อมบอกวิธีสำหรับคนลืมรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผมนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับผมรองโฆษกรัฐบาลนะครับผมได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับระบุกระทรวงการคลังไว้นะครับว่าเตรียมโอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับครั้งเดียวนะครับรวม สามพัน บาทในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะครับผมโดยมีผลอัตโนมัตินะครับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาโควิด สิบเก้า จากมาตราอื่นๆของรัฐนะครับผมนั่นก็คือที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นครับก็คือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งนี้นะครับกรณีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมลืมรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะครับผมหรือติดต่อที่ธนาคารก็ได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยวิธีขั้นตอนมีดังนี้นะครับสอดบัตรหมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับจะมีหกหลักสุดท้ายนะครับจากนั้นนะครับกดลืมรหัสคู่บัตรนะครับตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับว่าถูกต้องหรือไม่และกดยืนยันจากนั้นนะครับตั้งรหัสผ่านใหม่จำนวนสองครั้งระบบนะครับจะส่งรหัส โอ ที พี เป็นข้อความเข้ามือถือนะครับผมจากนั้นก็นำรหัส โอ ที พี นะครับที่ได้รับมากรอกยืนยันทางระบบของตู้ เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์ในฐานข้อมูลนะครับเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้องหรือเบอร์โทรศัพท์ซ้ำกันในระบบนะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทางตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับ ให้ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับเพื่อขอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์โดยเตรียมบัตรประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอ อันนี้ก่อนจากกันนะครับพอดีผมได้ไปเจอ เนื้อหาข่าวอีกอันนึงนะครับผม ก็เลยจะมาอ่าน ให้ฟังนะครับก่อนปิดคลิปนะครับก็เป็นข่าว ราชกิจจานุเบศนะครับหม่อมเต่านะครับผมลงนามในกระทรวงแรงงานนะครับเพิ่มเงินค่าทำศพ ให้กับผู้ประกันตนจาก สี่หมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับผมเพื่อความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับผมวันที่สองกรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับราชกิจจานุเบศนะครับเผยแพร่กฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินทำศพนะครับ ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานนะครับผม ลงนามโดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลนะครับโสนกุลนะครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับไว้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผม อาศัยอำนาจตามมาตราเจ็ดนะครับวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับผมและมาตรา เจ็ดสิบสามแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมนะครับโดย พระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับฉบับที่สองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานนะครับออกกฎกระทรวงเอานี้ไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับให้ยกเลิก กฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินค่าทำศพนะครับผม ข้อสองนะครับเงินค่าทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลตามมาตราเจ็ดสิบสามนะครับผมในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยมิชอบ หรือ ประสบอันตรายหรือบาดเจ็บนะครับเนื่องจากการทำงาน ให้กำหนดเป็น จำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับจากเดิม เอ่อ สี่หมื่น บาทนะครับผมก็คือเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาททั้งนี้นะครับในท้ายกฎกระทรวงระบุเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้นะครับคือโดยที่เป็นการสมควรและปรับปรุงอัตราเงินค่าทำศพในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายนะครับผม โดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ขึ้นมานะครับผม ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า กฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินค่าทำศพ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นนะครับ ระบุไว้ว่าเงินทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลมาตรา เจ็ดสิบสาม ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้กำหนดจำนวนเงินเป็น สี่หมื่น บาทนะครับผม
เสริมอีกนิดนะครับผมคลังคลาดเปิดลงทะเบียนนะครับผมบัตรคนจนรอบใหม่อาจจะต้องรอโควิด สิบเก้า คลี่คลายนะครับผม ก็คือ คลังคลาดเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับรอบใหม่อาจจะต้องรอโควิดคลี่คลายส่วนผู้ถือบัตรคนจนนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านรายนะครับรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาทรวดเดียวนะครับผม ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ นายวรนนท์นะครับผมแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับหรือสสคนะครับผมกล่าวว่านะครับวันที่ สี่ ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับกรมบัญชีกลางจะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมหรือบัตรคนจนนะครับ จำนวนเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านรายนะครับ วงเงินนะครับรวมแล้ว สามพันหกร้อย ล้านบาทนะครับผมเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะครับก็คือพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะครับ รวมเป็น สามพัน บาทในครั้งเดียวเลย ทั้งนี้นะครับ เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีครม.นะครับผม ให้กระทรวงการคลังนะครับช่วยเหลือ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือจากมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับ จากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนจำนวนทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะครับผม กล่าวว่านะครับก็คือคาดว่า คนกลุ่มนี้จะใช้เงินหมดอย่างรวดเร็วหรือใช้หมดในคราวเดียวเพราะในช่วงโควิด สิบเก้า คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือเงินเยียวยาได้ ทั้งนี้การใส่เงินลงไปในบัตรคนจนเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้น ยังช่วยกระตุ้นการบริโภค ในประเทศอีกด้วย นายวรนนท์กล่าวนะครับผมอีกทั้งยังนะครับ ส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่นั้นจะเปิดให้สามารถลงทะเบียนได้หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับเพราะต้องดูระยะ เวลาช่วงความเหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วยซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากภาครัฐเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ประมาณปีละ สี่หมื่น ล้านบาทถึง ห้าหมื่น ล้านบาทเลยนะครับผม ส่วนจำนวนผู้ลงทะเบียนบัตรคนจน จะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลังเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณาได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้บุคคลเช่นก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตาม เพจข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย